สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ วันนี้นะคะท่านวันอาทิตย์นะคะ ท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะท่านต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบแปด รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองวันนี้นะคะ เป็นพระชุดเบญจภาคีของท่านประกอบไปด้วย ห้า องค์นะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดให้ชมนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สามค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นลูกประคำนะคะท่านหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะคะ เส้นยาวเลยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจไม่ควรพลาดค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยค่ะ วันนี้นะคะพิเศษให้เลยนะคะชุดหมายเลข สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะคะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ได้รับทั้งหมด สี่ รายการเลยนะคะ ที่อยู่ในกล่องของท่านต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องท่านมาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้น้องท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยชุดนี้นะคะ พอดีหนูได้แบ่งปันมานะน้องท่านเป็นเหรียญจีนนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บสะสมนะคะ หรือท่านใดตามหาตามเก็บนะคะ สะสมเหรียญกันอยู่นะคะ ชุดนี้อยากให้คุณท่านนะคะ กรุณามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หากท่านใดศรัทธานะคะ รีบแจ้งได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะท่านหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นเหรียญจีนค่ะท่าน เป็นเหรียญราชวงศ์จีนนะคะ เก็บได้เก็บนะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้น วันนี้มาเปิดแบ่งปันต้อนรับต้นเดือนกันเลยนะคะ เป็นเหรียญเก็บสะสมของท่านของราชวงศ์จีนนะคะ อยู่ในชุดกล่องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณท่านดูด้านหลังกันนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบเก็บสะสมเหรียญนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ แนวท่านเป็นเหรียญลำดับราชการราชวงศ์จีนนะคะ วันนี้นะคะ นำมาให้คุณท่านได้รับชมกันนะคะ ช่องปัญญากันค่ะ ในชุดนี้นะคะคุณท่านจะได้รับทั้งหมด สิบ เหรียญด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดสิบเหรียญค่ะท่าน เป็นเหรียญราชวงศ์จีนนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ สวยงดงามทั้งสิบเหรียญเลยนะคะ ท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สามารถนำออกมาได้นะท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ แต่ละเหรียญนะท่านนำออกมาได้นะคะ แล้วก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ค่ะท่าน เป็นเลี่ยมรอยองค์เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เก็บเหรียญราชวงศ์จีนไว้ค่ะท่าน นี่ค่ะ แต่ละเหรียญนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะ ลายเส้นคมของท่านเหรียญสวยนะคะ ท่านใดนะคะ เป็นนักสะสมนักเก็บนะคะ ไม่พลาดค่ะท่าน นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ขอมาปล่อยให้กับคุณท่านนะคะ สามารถนำออกนำออกมาได้ทั้งสิบเหรียญเลยนะคะท่าน ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสิบเหรียญแบบนี้ค่ะ แต่ละเหรียญเลี่ยมนะคะ สามารถนำออกมาได้นะคะท่าน ออกมาได้ทั้งสิบเหรียญเลยนะคะ ท่านใดเป็นนักสะสมนะคะ นำแกะออกมาได้ทั้งสิบเหรียญเลยนะคะ วันวันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ทั้งหมดสิบเหรียญแบบนี้ค่ะท่านอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะสิบเหรียญค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาททุกท่านย้ำอีกทีนะคะ เป็นเหรียญราชวงศ์จีนนะคะ ทั้งหมดสิบเหรียญค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาสนใจเลยนะคะสิบเหรียญแบบนี้นะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะ เป็นพระชุดเบญจภาคีนะคะ พระสมเด็จสร้างนะคะ รอห้าอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบปีของท่านมีพระรอดนะคะ พระนางพญาพระซุ้มกรอพระผงสุพรรณนะคะ พิมพ์เนื้อพระสวยนะท่านนี่ค่ะ ชุดนี้ได้แบ่งปันมานะคะ วันนี้ขออนุญาตนำมาขึ้นไลฟ์สดให้กับคุณท่านเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ในชุดนี้นะคะจะประกอบไปด้วยนะท่านเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระนางพญาค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระผงสุพรรณและพระรอดนะคะ ท่านใดต้องการเก็บชุดเบญจภาคีครบทั้งห้าเลยนะคะ ไม่พลาดของท่าน องค์สวยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ อยู่ในกล่องนะคะ ดูแลรักษาอย่างดีของท่าน วันนี้นะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปค่ะ รายการนี้ขอปล่อยเลยนะคะ ได้รับถึงห้าองค์เลยนะคะ ขอปล่อยที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขสองนะคะท่าน ให้ดูตัวอย่างกันนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะท่านดูนะคะมวลสารดั้งเดิมองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะขอปล่อยรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านใดนะคะต้องการเก็บนะคะไม่อย่างนั้นหนูจะเก็บไว้เองแล้วนะคะท่านองค์นี้สวยมากๆเลยนะคะต้อนรับต้นเดือนกันนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ค่ะ องค์สวยนะท่านสวยสมบูรณ์เลยนะคะไม่บิ่นไม่แตกหักเลยนะคะองค์นี้ก็จะเป็นพระนางพญาค่ะท่าน นี่ค่ะ ท่านดูนะคะองค์นี้เป็นเนื้อดินนะคะงดงามค่ะ องค์งามองค์สวยแบบนี้นะคะ นานๆถึงจะมีผ่านเข้ามานะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ หมายเลขสองแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อที่หมายเลขสามนะคะท่านหมายเลขสามวันนี้นะคะ ท่านใดนะคะเป็นสายเครื่องรางนะคะรายการนี้ค่ะคุณท่านเป็นรูปประคำร้อยแปดเม็ดเลยนะคะเส้นยาวแบบนี้ค่ะท่านสังเกตนะคะแต่ละเม็ดนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะ นี่ค่ะ แต่ละเม็ดนะคะคุณท่านมีร้อยแปดเม็ดนะคะองค์ลงรักปิดทองทุกเม็ดเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้ขอปล่อยเลยนะคะที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นสุดท้ายแล้วน้องท่านเส้นนี้นะคะเส้นยาวเลยนะคะขออนุญาตนะคะ อาจจะลงกล้องได้ไม่หมดน้องท่านเพราะว่าเส้นยาวเลยนะคะรายการนี้นะคะ เนี่ยค่ะกล้องนะคะ มือไปชนกล้องขออภัยด้วยน้องท่านเป็นเส้นยาวเลยนะคะท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยเลยนะคะอาจจะไปไวนะคะท่านรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะเส้นนี้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านใดสนใจนะคะมารับไปเลยนะคุณท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะมารับไปได้เลยนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เป็นสร้อยลูกประคำร้อยแปดเม็ดนะท่านขออนุญาตวางสักครู่นะคะหมายเลขสามนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อกวยนะคะชุตินุทโรนะคะวัดโคสิตารามค่ะ รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันน้องท่านได้รับกรอบรูปไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะวันนี้ให้ไวให้ทันกันนะคะท่านองค์นี้ปล่อยเลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้านะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่าน มวลสารดั้งเดิมนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ ท่านใดกำลังมองหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ องค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ขอปล่อยเลยนะท่านวันนี้ให้ไวกันนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ องค์นี้ขอปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญฉลองนะคะท่านเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ หลายท่านตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะคะท่าน อยู่ในเลี่ยมนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมทุกองค์เลี่ยมทุกรายการเลยนะคะ ท่านวันนี้นะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ท่านไม่ควรพลาดค่ะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะ ท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกวัตโกค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ ไตรมาสห้าเก้าค่ะ เหรียญรุ่นนี้ค่ะ ท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอค่ะท่านองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะท่านเป็นแหวนนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตตโกของท่าน มาพร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านจะได้รับทั้งกล่องค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ วันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะท่านตามกันให้ทันนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ วันนี้มีหลายรายการค่ะ ตรงหัวแหวนนะคะท่านก็จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อรวยนะคะ เนื้อลงยาด้วยค่ะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดศรัทธาขอปล่อยเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านหมายเลขเก้านะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านในวงแหวนกันนะคะ อักขระไว้ว่ามหาราบนะคะท่าน รวยนะคะ ขออนุญาตสวมใส่ให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านสวยขึ้นมือเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาแหวนนะคะพ่อรวยนะคะ วงนี้แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งวงเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบของท่านเหรียญเป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ ท่านได้เหรียญไม่พอค่ะ ท่านได้พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ แค่ค่าเลี่ยมกรอบก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วน้องท่านไม่ต้องนำไปเสียเวลาเลี่ยมนะคะ องค์นี้ท่านได้ไปนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ รายการนี้แบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบของท่านเนื้อทอง เนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ค่ะ ท่านดูนะคะ หน้าเหรียญค่ะ จมูกโด่งนะคะ ลายเส้นนะท่าน ดวงตาจมูกนะคะ องค์สวยค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบด้วยค่ะท่าน ท่านไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือท่านอื่นค่ะ ท่านใดนะคะ มีเส้นมีสายนะคะ มีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆนะคะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะ ให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ คำว่าโชคดีชัดเลยนะท่าน ยันอักขระท่านชัดนะคะ เนื้อองค์พระท่านสวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญดังนะคะ ท่านหลายท่านตามเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนูค่ะ ปีสองห้าสามสองนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะ วันนี้ปล่อยเลยนะคะ เหรียญโชคดีนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ เป็นเหรียญ องค์นี้นะท่านเป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านอาแปะนะคะ ท่านเด่นเรื่องค้าขายนะคะนี่ค่ะ ได้เหรียญอาแปะพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ เหรียญปีหนึ่งเก้าค่ะท่าน อาแปะท่านใดตามหาอยู่เหรียญนี้ขอปล่อยเลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หากท่านนะคะสนใจตั้งแต่สององค์ขึ้นไปนะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาพังปกานะคะ วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ปิดตาวัดเขาอ้อนะคะ เหรียญสวยค่ะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรเลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน ด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์สิบสองราศีราหูอมจันทร์นะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะท่าน องค์สวยนะคะ องค์นี้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ท่านดูฐานนะคะ ฐานเต็มนะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ องค์นี้ปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้ท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ได้พร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านจะได้พร้อมกล่องไปแน่นอนค่ะ เหรียญรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่านเป็นเหรียญเปลือยนะคะ องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีศูนย์สี่ค่ะ รายการนี้ปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะ ท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาค่ะ ต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ ท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะเหรียญนี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมหมู่ห่วงเดิมเลยนะคะท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะ ให้ทันกันนะคะ ไม่ควรให้ปล่อยหลุดมือนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สี่ห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะท่าน ท่านใดที่อยู่รับชมกันจนท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะท่าน วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ต้อนรับต้นเดือนกันวันอาทิตย์นะคะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้ค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์เลยนะคะ กล่องนี้ทั้งสี่องค์ค่ะ จะมีด้วยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมจับขอบของท่านเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ แล้วก็ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบค่ะ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ แล้วก็มีพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะของท่าน สี่องค์แบบนี้เลยนะคะ ทั้งกล่องค่ะวันนี้เปิดให้พิเศษเลยนะคะ ต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ กล่องนี้ท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์ขอปล่อยเลยนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านได้รับถึงสี่องค์เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันสักนิดนึงนะคุณท่าน มีเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ หรือว่าทักไลน์มาก่อนหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ทั้งสี่องค์นะท่านได้รับไปเลยนะคะ แบ่งปันให้เลยที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งของท่าน ไม่บวกเพิ่มนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ พระสมเด็จของท่านทั้งสี่องค์เลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน ชุดนี้นะคะ แบ่งปันเท่ากันค่ะ ได้รับถึงสี่องค์นะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่าน สี่องค์แบบนี้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ให้คุณท่านไปเลยนะคะ ต้อนรับต้นเดือนกันวันนี้ค่ะ เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นเลยนะคะ อี พี เดียวเท่านั้นนะคะท่าน รายการนี้นะคะด้านหลังค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะได้รับถึงสี่องค์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะวันนี้ให้ทันกันนะท่านอาจจะไปไวนะคะท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ